ครับผมสวัสดีครับมันเจอบรรยากาศรถติดยามเย็นนะครับผม เจอขึ้นเส้นกาญจนานะครับ จะกลับ
สโลว่า
ออกมุ่งหน้าออกบางนานะครับผ
สวัสยาวใช่ปะ
ม มุ่งหน้าออกบางนาครับ มีอุบัติเหตุหรืออะไรเนาะทำไมรถติดจังเลย ตอนผมขึ้นมาจากบางนาไม่เห็นติดเลยครับ เป็นบรรยากาศใกล้บรรยากาศเลิกงานยามเย็นนะครับผมฝากไว้ด้วยครับผมไม่ได้ถ่ายคลิปหลายเดือนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมถึงพันคนไวๆหน่อยนะครับ ฝากช่อง YouTube ช่องน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผม นี่นะครับมาดูบรรยากาศยามเย็นนะครับผม ขึ้นจากด่านบางมดหรือเปล่าครับน่าจะเป็นบางมดหรือเปล่าครับด่านพระรามสองเนี่ยครับ ขึ้นมาก็ติดแงกเลยครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับผม ดูพระอาทิตย์ยามเย็นครับโอ้ นี่เห็นไหมเห็นพระอาทิตย์ยามเย็นไหมครับ สี่โมงห้าโมงครึ่งจะหกโมงนะครับผมดูพระอาทิตย์ตกนะครับผม มาแล้ว ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครเข้ามาดูแล้วก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปนะครับผม นะครับเส้นทางกลับพระรามสามแล้วครับรถติดนะครับผม รถติดแล้วครับ ตอนสี่โมงผมขึ้นมาจากบางนามายังไม่ติดนะครับผม วิ่งนี่โป๊ดโป๊ดนะครับ ขากลับก็เหลือแค่นี้เองครับผมนี่ขากลับก็เหลือยี่สิบเองครับ ขากลับไปก็เหลือแค่ยี่สิบเอง มาจากไบเทคบางนาเหยียบมาเป็นร้อยครับขากลับเหลือยี่สิบเองครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับฝากช่อง YouTube น้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ฝากไปด้วยนะครับผม ดูบรรยากาศรถติดนะครับ ดูบรรยากาศรถติดด้วยนะครับผม นี่ ดูข้างล่างครับดูบรรยากาศข้างล่างนู้นเห็นดวงอีเกิงไหมครับ เห็นดวงอีเกิงไหม เห็นดวงอีเกิงไหมเอ่ย ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากช่อง YouTube น้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผม ใคร ไม่ได้ถ่ายคลิปหลายเดือนนะครับสามเดือนได้นะครับผม ตั้งแต่ก่อนปีใหม่ยังไม่ได้ถ่ายนะครับเพิ่งมาถ่ายวันนี้คลิปแรกครับ ก็อย่าวิ่งซ้ายหลายไปเลยครับ โอ้ เดี๋ยวก็เจอพวกชอบมุดนี่เดี๋ยวก็เจอชอบมุดมันชอบเป็นยังไงครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ มุดไปลูกพี่มุดไป มุดไปเลย อยากได้สีใหม่ก็มุดกันไปเลย อ่านะครับข้างหน้าเป็นอะไรกันล่ะครับข้างหน้าเป็นอะไรกันครับผม ข้างหน้าทำอะไรกันล่ะครับ ทำไมติดจังเลยครับผม ทำไมข้างหน้าติดจังเลยครับ มาแล้วมาแล้วจะถึงบ้านกี่โมงเนาะจะถึงบ้านกี่โมงเนาะนี่ไปว่าไงชอบมุดเหรอครับชอบมุดไปว่าไง ถึงบ้านกี่โมงแล้วครับผม ครับ ฝากด้วยนะครับผม ใคร ดูคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อ้าวสิบล้อคันนี้เป็นไรเนาะโอ้ย ชนไปแล้ว
ဒီတောင် ချန်ယူ
ขับรถก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับพี่น้องสายบรรทุกเรานะครับผม
พี่น้องครับ ขออนุญาตนะครับ
พี่น้องสายบรรทุกเราก็ขับรถระมัดระวังกันด้วยนะครับขับรถทางไกลถ้าไม่ไหวก็จอดนอนนะครับผม อย่าไปฝืนนะครับ ชีวิตเราไม่มีสำรองนะครับผม ชีวิตคนเราไม่ใช่เกมนะครับที่จะตายแล้วก็ มาเล่นใหม่ได้อีกนะครับผม
ဘာစားနေလဲ
ฝากด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด
ဘာနေလဲ
subscribe ใบมะกรูดใส่ไปเยอะๆนะครับอันนี้คลิปแรกปีใหม่ตั้งแต่ปีใหม่มาเพิ่งเป็นคลิปแรกครับผม
ဘာ ကြီးလဲ ဘယ်သွား နေတာလဲလို့
ฝากด้วยนะครับผม
ဘယ်သွားနေတာလဲ
ดูบรรยากาศนะครับนี่
ဟုတ်လား
แสมดำนะครับเข้าเขตแสมดำครับผ
အဲ့ တော့အလုံးတက်တာလည်းမဟုတ် စားဖို့လား
ม นี่นะครับที่อยู่ลิงแสมครับแสม
ဒီ လားစ နေမဟုတ်ဘူး
ลิงแสม ครับผม
ဟာ
อยู่ลิงแสมนี่ไงครับ
စနေလား
ฝากด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครดูคลิปผมแล้วก็ฝากด้วยครับ
စနေလားဘာသာမဟုတ်ဘူး
อันนี้เส้นทางกลับพระรามสามนะครับผมกำลังออกจากโรงงานมหาชัยกลับโรงงานพระรามสามนะครับ นี่ครับ วันนี้ติดเวลาก็อาศัยขึ้นกาญจนากลับมาครับผม
စား ရဝဲလာ
ไปแล้วไปแล้ว
ဟမ် อืมပြော
มาแล้วครับผมน่าจะติดขึ้นสะพานนี่แล้วครับ
စိတ်မပြော ဘူးအဲ့လို မဘလို့ဘလို့လို့စိတ်မပြော
มาแล้วมาแล
ကျွန်တော်လည်းအေးစေးကျွ န်တော်လည်း အေးစေးသမားအမလည်းဘလို့ဘလို့သမား
้ว ใครชอบคลิปผมก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปนะครับอยาก
ဟမ်
มีคนติดตามพันคนไวๆครับผมอยากได้พันคนไวๆครับ ทำ YouTube มาห้าปีแล้วครับผมคนติดตามยังไม่ถึง
အဲတ ကယ် ချင်းပြောတာ အာ မိ မဖုန်းမိ မဆိုင်ပို့ လာပြီး တယ်မှာ
พันคนเลยครับ อุงอิงอุงอิงอุงอิงช่วยหน่อยอุงอิงอุงอิงอุงอิงช่วยหน่อย
တကယ်ချင်း ပြောတယ်
อุงอิงอุงอิง
အော် ဖုန်းသူ့လက်ထဲမှာလေ
อุงอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงช่วยหน่อยอุงอิงอุงอิงอุงอิงกระถาอุงอิงกระถาอุงอิงเรียกคนติดตามให้หน่อยอุงอิงอุงอิง
ဖုန်းကသူ့လက်ထဲမှာ
คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับเดี๋ยวขึ้นสะพานแล้วครับรถเริ่มจะติดแล้วขอบคุณครับผม
ဟမ်